รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมปิติ ศรีแสงนามรายการ Vision of ASEAN กลับมาอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนึงแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าอย่างวันนี้นะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสี่แยกอินโดจีน สี่แยกอินโดจีนอยู่ที่ไหน อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพราะมันคือเส้นทางที่ตัดกันระหว่างระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ ซึ่งจะเชื่อมจีนไปจนถึงมาเลเซีย กับระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกตะวันออก ซึ่งจะเชื่อมจากเมียนมาไปจนถึงเวียดนาม ถนนสองเส้นนี้จะตัดกันเป็นสี่แยกใหญ่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกคำถามคือจังหวัดพิษณุโลกกลายเป็นเมืองแห่งโอกาส และการเตรียมตัวของจังหวัดพิษณุโลกไปถึงไหนแล้ว ติดตามคุณพรทิพย์ม่วงใหญ่ไปชมกันเลยครับ
พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา วันนี้รายการ Vision of ASEAN เดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ จังหวัดนี้มีความสำคัญต่อระบบโลจิสติกส์ของกลุ่มประเทศอาเซียน เพราะว่าที่นี่คือจุดตัดของถนนสายหลักระหว่างประเทศสองเส้นทาง ซึ่งบริเวณนั้นเราขนานนามว่าสี่แยกอินโดจีน แต่ก่อนอื่นเราจะไปเที่ยวชมและร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดนี้ค่ะ พระราชวังจันทร์ สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อพุทธศักราช 2098 สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้ได้ไหว้ในส่วนของสมเด็จพระนเรศไปแล้วค่ะแต่ว่าอยากจะทราบที่มาที่ไปของที่นี่
ครับ
จริงๆแล้วที่นี่มีประวัติยังไงบ้างคะ
อ๋อที่นี่ก็ เป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
ครับ แล้วก็ สมัยก่อนเนี่ยเป็นโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม มีแต่ศาลสมเด็จ
ค่ะ
หลังจาก กำลังจะสร้างสนามฟุตบอลปรากฏว่าไปค้นพบ
ค่ะ
ค้นพบว่ามีพระราชวังเก่าอยู่จึงเริ่มขุดค้นมา
อืม ค่ะ
ในบริเวณที่เรากำลังเดินอยู่นี้อยู่ในพระราชวังชั้นใน
ค่ะ พระราชวังชั้นในค่ะ
นะครับของสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นแนวกำแพงนะครับ ตอนขุดค้นนั้นไม่ได้เจอสูงขนาดนี้
ค่ะ
หลังจากกรมศิลป์บูรณะก็ดำเนินการปรับปรุงเพื่อให้ดูสูงขึ้นเพื่อให้เห็นแนว นะครับ
จริงๆแล้วแนวกำแพงที่เห็นเนี่ยคือเป็นแนวที่อยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ตอนนั้นจะสร้างสนามบาสเกตบอลแล้วจะปรับปรุงหรือแล้วก็ไปเจอแนวฐานข้างล่างตั้งแต่มุมนู้นด้านนู้นหลังจากนั้นกรมศิลป์ก็เข้ามาตรวจสอบทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอพบว่าเป็นพระราชวังชั้นในทั้งหมด
ค่ะ
ก็เลยให้ รื้อ โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมออกไปทั้งหมดเลยฮะ
ค่ะตอนที่ขุดเจอนี่ยังไม่คงไม่ได้ยาวขนาดนี้แน่นอน
บางส่วนก็ชำรุดไปบ้างนะครับเท่าที่กรมศิลป์พบ แต่นี่คือของใหม่ทั้งหมดที่เสริมขึ้นมา
ค่ะ อ๋อนี่ของใหม่คือเสริม
ของใหม่ที่เสริมขึ้นมาแนวเดิมจะอยู่ล่างๆทั้งหมดเลย
แล้วจุด อ๋ออันนี้เป็นของใหม่
ซึ่งเป็นแนวเดิมทั้งหมดนะครับที่ยาวทั้งเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะพื้นที่ตรงนี้นี่กินระยะ ความยาวความกว้างนี่ไปประมาณเท่าไหร่คะ
ทั้งชั้นในแล้วก็ทั้งวัดบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมด128ไร่
128 ไร่
28 ไร่ซึ่งรวมทั้งแนวพระราชวังด้วยแล้วก็รวมทั้งวัดซึ่งพระองค์คงเคยเสด็จไปทำบุญอยู่มีวัดอยู่ 2-3 วัดอยู่ในบริเวณนี้
อืมค่ะด้านนู้นจะเป็นแนวกำแพงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ออกไปนั้นพอออกนอกแนวกำแพงไปก็จะเป็นแนววัดครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีวัดพระศรีสุคต วัดโพธิ์ทอง
ค่ะ ค่ะ
วัดวิหารทอง
ค่ะ
วัดวิหารทองจะมีพระอัฏฐารสซึ่งองค์จริงนั้นปัจจุบันเอาไปไว้ที่วัดสะเกตไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มีสระ2ห้อง
ค่ะ
ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นสระที่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับ พระเอกาทศรสใช้ส่งน้ำตอนนี้กรมศิลปากรนะครับได้มอบหมายพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครับเป็นการถ่ายโอนภารกิจตามพระราชบัญญัติ
ค่ะ ค่ะ
กระจายอำนาจให้ท้องถิ่น
ค่ะ
ก็ถ่ายโอนพื้นที่ทั้งหมดพร้อมทั้งโบราณสถานให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกดูแล
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกก็ ตั้งงบประมาณไว้เพื่อที่จะบูรณะ นะครับเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่
เรียนรู้ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ไปแล้ว ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย แน่นอนค่ะ ว่าหากใครแวะมาที่จังหวัดพิษณุโลก ก็จะต้องมาที่นี่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีโบราณสถานที่สำคัญหลายแห่ง เริ่มจากพระวิหารหลวง สถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่างดงามที่สุดค่ะ จากวัดใหญ่เราข้ามมาอีกฝั่งค่ะยังคงมีวัดเก่าแก่อีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจ คือวัดราชบูรณะ ตามประวัติศาสตร์มีการสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลายภายในวัดมีศาสนสถานที่สำคัญเช่นเจดีย์หลวง เป็นเจดีย์ทรงลังกาแปดเหลี่ยมยาวด้านละ9 เมตร ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ถือได้ว่าเป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในวัดนี้ยังมีประเพณีการทำบุญที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยนะคะอย่างเช่นการปีนโบสถ์ใส่บาตรและการปีนต้นโพทำบุญค่ะ เราได้ชมศาสนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ว ช่วงหน้า เราจะมาทำความรู้จักกับบริเวณที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในจังหวัดพิษณุโลก ในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนให้การยอมรับว่าสี่แยกตรงนี้เป็นสี่แยกที่สำคัญนะคะเพราะถูกตัดด้วยถนนสายหลัก2เส้นด้วยกันค่ะเส้นแรกจากทิศตะวันออกก็คือที่ท่าเรือดานังประเทศเวียดนามไปสู่ทิศตะวันตกคือท่าเรือมอละแมงสหภาพเมียนมาซึ่งตัดกับเส้นนี้ค่ะจากเหนือคุนหมิงประเทศจีนไปสู่กัวลาลัมเปอร์ที่ประเทศมาเลเซีย สี่แยกตรงนี้จึงมีความสำคัญและถูกขนานนามว่าสี่แยกอินโดจีนค่ะ พิษณุโลกเป็นจังหวัดจุดตัดของเส้นทางระหว่างประเทศ2เส้นทางคือ East West Economic Corridor มีจุดเริ่มต้นที่ท่าเรือดานังประเทศเวียดนามมุ่งสู่แขวงสะหวันนะเขตประเทศสปป.ลาวค่ะแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยที่จังหวัดมุกดาหารผ่านขอนแก่นพิษณุโลกไปยังอำเภอแม่สอดและเข้าสู่สหภาพเมียนมาที่เมืองเมียวดีไปสิ้นสุดที่ท่าเรือมอละแมงรัฐมอญสหภาพเมียนมาค่ะ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งคือ North South Economic Corridor จุดเริ่มต้นอยู่ที่เมืองคุนหมิงมณฑลยูนนานประเทศจีน เข้าชายแดนไทยที่จังหวัดเชียงรายผ่านมายังจังหวัดพิษณุโลกเข้าสู่กรุงเทพและมุ่งลงใต้ไปยังจังหวัดสงขลาผ่านมาที่ด่านสะเดาไปยังประเทศมาเลเซียค่ะ เส้นทางระหว่างสองประเทศนี้มีจุดตัดกันที่บริเวณสี่แยกอินโดจีน บริเวณนี้จึงมีความสำคัญต่อการเดินทางขนส่งจากประเทศต่างๆซึ่งจังหวัดพิษณุโลกก็มีโครงการสร้าง car center เพื่อรองรับการคมนาคมและโลจิสติกพาร์คโดยต้องใช้พื้นที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 ไร่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกก็ได้เตรียมการปรับปรุงพื้นที่บางส่วนไว้แล้ว
สี่แยกอินโดจีนนี่จะหมายรวมถึงสุโขทัยตากเพชรบูรณ์พิจิตรอะไรต่างๆเหล่านี้นะหลายๆจังหวัดเป็นเหมือนกับจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มตรงนี้นะก็สำหรับพิษณุโลกเองเนี่ยก็จะขยายพื้นที่รองรับการจราจรเพิ่มขึ้นนะครับทางผู้ว่าเองก็มีขยายในเมือง
ค่ะ
และทางบายพาสก็จะเป็น4เลนทั้งหมดนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ด้านใต้ ด้านเหนือสร้างเสร็จแล้ว มันมี ตัวบ่งชี้ที่พอจะมองเห็นว่าการลงทุนของ กลุ่มทุนบริษัทใหญ่ๆจากกรุงเทพ เริ่มเข้ามา ข่าวบางที่ก็มีต่างชาติมาหาซื้อที่เพื่อที่จะทำอะไรโปรเจกต์อะไรของเขา แสดงเขาเล็งเห็นแล้วว่าอนาคตตรงนี้ จะต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นตลาดให้เขาได้
อืม
ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ย ทางภาครัฐเองก็พยายามผลักดันนะครับเดี๋ยวเราเองก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจเพราะเราก็มีทางมหาวิทยาลัยนเรศวร เรียกว่าวิทยาลัยโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน มีท่าน อาจารย์ดร.บุญทรัพย์พานิชการเป็นคณบดีอยู่ คอยทำกันเราก็พยายามผลักดันกันอยู่
แล้วที่บอกว่าราคาที่ดินของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าเท่าตัวอันนี้จริงไหมคะ
สูงขึ้น จริงครับ
มันเกิดจาก
ก็เนี่ยมันเป็นสุวรรณภูมิไง
เพราะอะไร ค่ะ
ความเป็นสุวรรณภูมิการมีทำเลที่ดีเหมาะสมเป็นชัยภูมิที่ดี ทำธุรกิจอะไรก็สามารถจะทำได้ นะบริษัทห้างร้านใหญ่เข้ามาเยอะนะตอนนี้เข้ามากว้านซื้อที่ดินบางแห่งก็เริ่มสร้างดำเนินการก่อสร้างแห่งก็สร้างเสร็จไปแล้วนะครับ
เราได้เห็นการกำหนดยุทธศาสตร์ และการเตรียมความพร้อมของภาครัฐในพื้นที่กันไปแล้ว ส่วนคนพิษณุโลกเองจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร ไปฟังกันค่ะ
เราก็พยายามกระตุ้นเตือนสังคม ความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราเองยังไม่เตรียมปรับตัวหรืออะไรต่างๆมันบางทีมัน เสียเปรียบเขา
ต้องปรับในด้านไหนบ้าง
เช่นความรู้ด้านภาษา เราจะไปขายของให้ใครเราต้องสามารถสื่อสารเขาได้ นะถ้าเราสื่อสารไม่ได้มันก็ เขาก็ไม่ซื้อของเรา
พื้นที่ว่างเปล่า ริมทางสายหลัก ถนนระหว่างประเทศทั้งสองเส้น หากมีการพัฒนาสร้างศูนย์กระจายสินค้า จะทำให้ไทยมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอจากสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน
มีเส้นทาง
ถ้ามองในเมืองพิ พิษณุโลกศูนย์กระจายสินค้าที่มันจะเป็น logistic park เนี่ยน่าจะอยู่ที่จุดไหน
ก็มันอยู่ได้ทุกแห่ง
คะ
จะอยู่ที่วังทองก็ได้จะอยู่ที่โน่นก็ได้
ค่ะ
มันอยู่ที่ไหนก็ได้มันอยู่ระยะใกล้ๆกันนะ
มันต้องมีองค์ประกอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มันก็มีเส้นทาง
ค่ะ
อย่างสมมติเราจะมีศูนย์กระจายสินค้ามันก็ต้องมีทาง ที่จะเชื่อมต่อกันใกล้เส้นทางอะไรๆต่างๆนะใกล้ทางรถไฟอะไรๆต่างๆ
หากดูภาพรวมของการตื่นตัวรับ AEC ในจังหวัดพิษณุโลก พลเอกสิริบอกว่าไม่ใช่แค่เพียงงบประมาณที่ต้องรอเพื่อการลงทุนค่ะ ทางจังหวัดยังคงต้องการบุคลากรที่เข้ามาทำงานในด้านนี้อีกด้วย
ความพร้อมในการที่เราจะเตรียม สี่แยกอินโดจีนเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่ามีสี่แยกแล้วมันจะเป็นสี่แยกอินโดจีนได้นะมันจะต้องมีโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มันจะต้องมีคลังสินค้า มีศูนย์กระจายสินค้ามีคนที่มีความสามารถในการที่จะบริหาร อย่างสิงคโปร์เนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่เป็นคนที่สามารถในการบริหารเหมือนกันถ้าเราทำตัวเหมือนสิงคโปร์นะ เราบริหารปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊มขายโน่นได้ขายนี่ได้เลยเราก็รวยนะ
อืม
เราทำได้ไหมถ้าเราทำว่าเราเก่งนะในการบริหารเขาส่งสินค้ามาปั้งเราส่งเร็วปุ๊บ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 เขาได้กำไรนะ เขาก็มาจับมือกับเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย เขาก็มาทำเอง
ค่ะ
เราก็เสียผลประโยชน์
แล้วเราจะต้องเริ่มจากไหนคะในเมื่อตอนนี้แบบทุกอย่างแบบไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางด้าน AEC หรือว่าการตื่นตัวของคนไทยเอง มันค่อนข้างเบาบาง
ผมว่ารัฐบาลเนี่ย ต้องทุ่มการลงทุนให้ชัดเจน กำหนดน้ำหนักการลงทุนเนี่ยให้ชัดเจน กำหนดจุดที่เราจะเป็นศูนย์กลางเนี่ย ให้ชัดเจนแล้วก็สร้างคน
ความพร้อมที่เราเห็นได้ชัดมากที่สุด และถือได้ว่าเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดคือการขยายเส้นทางระหว่างประเทศ AH16 จากจังหวัดพิษณุโลก ผ่านอำเภอหล่มสักไปยังจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจะทำให้สะดวกยิ่งขึ้น โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมปีหน้าค่ะ เราขับรถตามเส้นทางระหว่างประเทศ AH16 ไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปยังภาคอีสาน ก็จะผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีจุดพักรถให้บริการอาหารและเครื่องดื่มหลายแห่งค่ะ ที่นี่ยังมีจุดชมวิว ไว้ถ่ายรูปคลายเครียดเวลาขับรถเหนื่อยๆค่ะ ซึ่งในบริเวณที่ไม่ไกลออกไปมากนัก ก็ยังมีบริการที่พักอีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากเปิด AEC ธุรกิจประเภทนี้ก็นับได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ช่วงหน้า ห้ามพลาด เราจะไปดูสถานีขนส่งแห่งที่ 2 และไปสำรวจราคาที่ดิน พร้อมกับราคาอสังหาริมทรัพย์ ที่บริเวณสี่แยกอินโดจีนค่ะ ว่าตอนนี้ราคาเป็นเช่นไรบ้าง ติดตามกันในช่วงหน้า เราได้เห็นถึงความสำคัญและโอกาสจากเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ ซึ่งมีสี่แยกอินโดจีนเป็นจุดตัดที่สำคัญ แน่นอนค่ะว่าที่ดินในย่านแยกอินโดจีนจะต้องมีการขยับราคาขึ้นอย่างแน่นอน เราตระเวนดูที่ดินในบริเวณสี่แยกอินโดจีน ที่นี่ยังคงมีที่ดินอีกหลายแปลงมีการประกาศขาย และอีกหลายแปลงกำลังก่อสร้าง มีทั้งคอนโดมิเนียม ทาวน์โฮม และหมู่บ้านจัดสรรค่ะ บ้านเดี่ยวราคา 10 ล้านบาทขึ้นไป ส่วนใหญ่ทำเลหน้าหมู่บ้านจะติดกับถนนใหญ่ การแข่งขันทางด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่นี่ค่อนข้างคึกคักค่ะ สังเกตจากป้ายโฆษณา แต่ละบริษัทจะงัดกลยุทธ์ดึงลูกค้าได้อย่างน่าสนใจ การแข่งขันทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดพิษณุโลก เริ่มคึกคักเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมา รายงานจากสำนักงานที่ดินของจังหวัดได้ระบุว่า สถิติการจัดสรรที่ดินเพื่อสร้างอาคารพาณิชย์ ทาวน์โฮม บ้านจัดสรร และคอนโดมิเนียม ปัจจุบันนี้นะคะ มีผู้ประกอบการเกือบ 100 ราย มีการขอโฉนดที่ดินกว่า 200,000 ฉบับ ผู้ประกอบการรวมกว่า 30 โครงการเลยค่ะ มูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาท ราคาที่ดินของที่นี่ก็ขยับสูงขึ้นหลายเท่าตัวเช่นกัน เช่นในตัวเมือง ตารางวาละ 60,000 บาท ส่วนที่ดินที่ติดกับมหาวิทยาลัย หรือสถานที่ราชการ ราคาเริ่มต้นไร่ละ 4 ล้านบาทนะคะ สูงสุดไปจนถึง 12 ล้านบาทเลยค่ะ และที่ดินบริเวณสี่แยกอินโดจีน ทางเข้าตัวเมือง ราคาไร่ละ 12-15 ล้านบาท ส่วนทางไปที่อำเภอวังทอง ราคาไร่ละ 6-8 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ ห้างค้าปลีกรายใหญ่ก็จะลงทุนขยายสาขาเพิ่ม และห้างสรรพสินค้าอีกหลายแห่งกำลังหาพื้นที่เพื่อรองรับกำลังซื้อในอนาคตอีกด้วย เช่นเดียวกับกลุ่มธุรกิจรถยนต์ ก็ทยอยเข้ามาเปิดโชว์รูมขนาดใหญ่หลายรายแล้วเช่นกันค่ะ อสังหาริมทรัพย์ที่ผุดขึ้นจำนวนมาก มาพร้อมกับราคาที่ขยับสูงขึ้นเทียบเท่ากับเมืองใหญ่ เช่นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นนี้ ตั้งอยู่ในบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 2 ตำบลสมอแข อำเภอเมืองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 3 ล้านบาท เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำเป็นออฟฟิศ หรือว่าจะเปิดร้านขายอาหารและร้านบริการต่างๆค่ะ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 2 นี้เพิ่งเปิดใช้บริการได้ไม่นาน เพื่อลดปัญหาความแออัดจากสถานีขนส่งในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ และอำนวยความสะดวกให้กับรถทัวร์สายยาวโดยเฉพาะ สถานีขนส่งแห่งใหม่นี้ก่อสร้างเมื่อปี 2554 เนื้อที่กว่า 10 ไร่ มีการออกแบบให้ทันสมัยขึ้น มีช่องจอดรถโดยสารทั้งหมด 39 ช่อง และมีช่องจำหน่ายตั๋วถึง 27 ช่องค่ะ ส่วนพื้นที่นั่งรอนั้นมีถึง 2 ชั้นเลยค่ะ มีสถานที่สำหรับรับฝากทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะ แต่ถ้าหากใครไม่มีรถมา มีคิวรถแท็กซี่ไว้รับส่งผู้โดยสารถึง 124 คัน ให้บริการถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ คิดราคาตามเรทมิเตอร์ แต่ถ้าหากใช้บริการข้ามจังหวัดนั้น ก็จะเป็นราคาเหมาจ่ายค่ะ
เต็มอิ่มกันไปแล้วนะครับสำหรับการรู้จักจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดซึ่งอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยที่กำลังจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ถ้าพูดถึงความสำคัญของพิษณุโลกจริงๆต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอยุธยาละเราใช้เมืองนี้เป็นเมืองหน้าด่านเป็นเมืองลูกหลวงที่สำคัญและถ้าจะมองถึงในยุคสมัยใหม่จีนหรือว่า China Power จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อพื้นที่บริเวณนี้ครับเพราะตั้งแต่ผู้นำรุ่นที่ 2 ของจีนคือเติ้งเสี่ยวผิงก็มีการกำหนดนโยบายที่เรียกว่า 1 แกน 2 ปีกออกมาแล้วโดย 1 แกนนี้ก็หมายถึงถนนที่เชื่อมโยงจากคุนหมิงลงมาจนถึงกรุงเทพและจะลงต่อไปจนถึงสิงคโปร์2 ปีก ปีกหนึ่งก็คือ บริเวณที่เราเรียกว่า Greater แม่โขง Sub-Region หรือว่าอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งได้แก่ประเทศไทยเมียนมาสปป.ลาวกัมพูชาและเวียดนามปีกที่ 2 หมายถึงทะเลจีนใต้ซึ่งก็จะคลุมพื้นที่เวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียและบรูไนนั่นก็คือจีนต้องการหาทางออกทะเลครับการหาทางออกทะเลต้องทำเพื่อมณฑลทางด้านตะวันตกและมณฑลทางด้านใต้ของจีนครับเพราะจีนมีข้อจำกัดว่าสินค้าที่ผลิตส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ทางชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นกวางโจวท่าเรือขนาดใหญ่อย่างเทียนสินอย่างเซี่ยงไฮ้อยู่ทางฝั่งขวามือของแผนที่ทั้งหมดทำให้การกระจายความเจริญการกระจายรายได้และฐานการผลิตของจีนไม่เข้าไปถึงตอนในของพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนใต้และในทางตะวันตกจีนก็เลยมีนโยบายที่เรียกว่า Go West Policy ในการที่จะหาทางออกทะเลเพื่อที่จะให้ศูนย์การผลิตกระจายความเจริญไปสู่ทางด้านใต้และด้านตะวันตกและทางออกทะเลที่ใกล้ที่สุดสำหรับมณฑลอย่างเช่นหยุนหนานอย่างเช่นเสฉวนซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่ามากมายมหาศาลทางนั้นก็คือออกทางถนน North South Economic Corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ซึ่งเชื่อมจากหยุนหนานลงมาแบ่งเป็น2แนวเข้าทางเมียนมาเข้าทางสปป.ลาวมาบรรจบกันที่เชียงรายและใช้ถนนพหลโยธินวิ่งยาวลงมาถึงพิษณุโลกลงมาถึงกรุงเทพและต่อจากนั้นใช้ถนนเพชรเกษมลงไปได้ถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ และล่าสุดนโยบายใหม่ของจีนภายใต้ผู้นำยุคที่ 5 นั่นก็คือคุณสีจิ้นผิง เรากำลังพูดถึงนโยบายที่เรียกว่าเส้นทางสายไหมภาคทะเล หรือว่า Maritime Silk Road ซึ่งจีนเตรียมงบประมาณลงทุนในการพัฒนาเส้นทางสายนี้ไว้ถึง 16,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แน่นอนนโยบายนี้คือการเชื่อมจีนเข้าสู่ 3 ภูมิภาค Southeast Asia อินเดีย และก็ยุโรป แน่นอนจีนยังพูดถึง South South Cooperation ที่จะไปถึงแอฟริกาอีกด้วย เพราะเราจะเห็นแล้วละครับว่าหนึ่งในเส้นทางซึ่งจีนต้องให้ความสำคัญมาก ๆ ในการกระจายสินค้าจากตอนในและตอนกลางของประเทศ ไปสู่มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรแปซิฟิก นั่นคือถนนสาย North South Economic Corridor และมันจะสามารถบรรจบมาที่จุดตัดกับถนน East West Economic Corridor ได้ที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้แหละครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกับรายการ Vision of ASEAN ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันอาทิตย์เวลา 8 โมง ช่อง 3 SD สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ